เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Warships ทุกท่านกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับไทย Replay Warship เป็น อี พี ที่ หกสิบเจ็ด กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นี่ก็ส่งมาจากไอเต้นะฮะก็เป็นลูกแข่งของผมเองนะที่มาอยู่ อี ยู ด้วยกันนี่แหละปกติน้องมันก็จะเล่นแต่เรือดำน้ำนะครับแล้ววันนี้มันก็หยิบเอาเรือดำน้ำ tier สิบของทางฝั่งอเมริกาเรือ Archerfish มาเล่นกันให้ดูกันเอาเป็นว่าก็ดูให้มันหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าน้องมันก็พยายามแบบทำ replay มาหลายรอบแล้วแล้วนี่ก็น่าจะเป็น replay แรกของมันด้วยเอาเป็นว่าไปไปดูกันแล้วกันฮะเป็น map ที่ต้องเอ่อ cap จุดกันด้วยนะมีเรือบรรทุกเครื่องบินกันข้างละลำประจันบานสี่ลาดตระเวนสองพิฆาตสามเรือดำน้ำสองครับฝั่งนู้นก็มีสี่ห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็มี แอล ยี่สิบ ของทางโซเวียตด้วยนะเอาจริง แอล ยี่สิบ นี่ก็โอ้โหตอร์ปิโดไม่ได้โหดด้วยถ้าถามว่าผมเคยเล่นไหมผมไม่เคยเล่นนะเรือดำน้ำเนี่ยแล้วก็เล่นไม่เป็นด้วยนะแต่ว่าเคยถูกตอร์ปิโดมาแล้วพวกเนี้ยโดยเฉพาะพวก แอล ยี่สิบ Archerfish สี่ห้าศูนย์ อะไรพวกเนี้ยก็โอ้โดนมาเยอะแล้วต่อแรงทั้งนั้น <laughs> พวกเนี้ยแถมลำนี้เนี่ยล่ายากด้วยนะเพราะว่าอยู่บนผิวน้ำนี่คือแบบวิ่งเร็วจัดพวกงั้นนี่ต้องอาจจะมีพงมีเผื่อเยอะกว่าปกติด้วยนะจากชาวบ้านเขาเออลำนี้ลืมบอกไปว่าเป็นเรือเหล็กด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรือเหล็กลำแรกที่เป็นเรือน้ำของ ไอ ดี นี้ด้วยไอเต้มันก็วิ่งไปอะสบายหมูมึงแล้วเนี่ยเจอประจันบาน จี เค กับยัดมาเนี่ยอะแต่คิดว่าตรงนี้ใครจะอยู่กับมึงล่ะสำหรับพี่นะพี่คิดว่าก็น่าจะเป็นสี่ห้าศูนย์หนึ่งนี่แหละหรือไม่ก็ แอล ยี่สิบ ก็แน่นอนแหละเดี๋ยวรอฟรีบีครับส่วนเรือพิฆาตที่แบบมาคอย support ก็เป็นดูอิดนะก็โอ้โหเรือพิฆาตดีเลยเอาเจอเป็นเจเกอร์โอ้โหไม่ไม่น่าเป็นห่วงครับคือสบายเลยเพราะว่าดูอิดสู้เจเกอร์ได้สบายยกเว้นแต่ว่าจะวิ่งไปสะดุดตอร์ปิโดเข้ามานะเอาเปิดเกมมาทางนู้นเหมือนจะถูก fighter ตอมครับสำหรับเจเกอร์ซึ่งลำบากลำบนนะถ้าถูกเรือบรรทุกเครื่องบินตอมตั้งแต่ต้นเกมอย่างเงี้ยเอาวิ่งมาเอาไงเต้เอาเอาไม่เนี่ย จี เค เนี่ยหวานหมูสบายมึงเลยพอดูแล้วเจเกอร์เขาก็ไม่ได้วิ่งมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ด้วยแต่ถ้าให้เดานะน่าจะเจอสี่ห้าศูนย์ครับอ่ะเริ่มแรกมันก็สาดตอร์ปิโดไปก่อนแต่คน sup ก็โอ้โหเหมือนจะวิ่งมาช้าด้วยป่ะอ่ะยิงปิงไปครับเอามีเรือน้ำอยู่ข้างๆด้วย <laughs> อยู่ใกล้ๆเลยนะเออแต่ยังหาก็ไม่เจอดูอิดเปิดใต้น้ำก็ยังหาไม่เจอด้วยอยู่ข้างๆกันเลยอยู่ข้างๆกันเลยแหละแล้วเมื่อกี้เขาล้างไหมพี่ก็ไม่ได้ดูป่ะ โอ้แล้วแกปิงใส่ยัดมากอย่างงี้มันจะโดนไหมวะเนี่ย ตอร์ปิโดวิ่งเข้าเขาหมดแล้วนี่อย่างงี้นี่ อ่านี่ฮะเรือดำน้ำครับสี่ห้าศูนย์ซึ่งตรงนี้โอ้โหมีมอนทาน่ามี ไอกิวนี่ก็ น่าจะจัดการได้นะ โอเคตอร์ปิโดชุดสองไม่โดนครับซึ่งมันก็ไม่น่าจะโดนอยู่แล้วนะ ไปไปต่อครับ มันก็พยายามหันดูเพื่อนว่าเอ๊ะวันไหนเพื่อนจะฝ่าระเบิดน้ำลึกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันบ่นบ่อยมากเหลือเกินในเรื่องเนี้ย ตอนที่แบบเพื่อนไม่ได้สาดช่วยมันน่ะ โอเคโอ้สบาย <laughs> สบายละ คิดว่า จี เค ตอนนี้น่าจะหัวร้อนแน่เลย เอาจริงนะทำไม สี่ห้าศูนย์มันถึงไม่เปิด หาแกวะ เนี่ยเขาก็พยายามข่มระเบิดน้ำลึกมาแต่ก็โดนโดนยากครับ ลำนี้มันไวนะ โอเคโดนไปอีกสองลูกน้ำไม่ท่วมอ่ะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเคอันนี้ก็น่าจะโดนอีกสองลูกนั่นเนี่ย อ่าเนี่ยครับเจอแล้วสี่ห้าศูนย์เอาไง ยังไม่มีใครทิ้งระเบิดเลย <laughs> อะไรวะนะ โอ้โห เออเอ้ยไม่มีใครทิ้งให้แกจริงด้วยวะ ไอ้กุงไอ้กิวอะไรมันมันไปโฟกัสอะไรวะ อ่ะเราถูกเรดิโอด้วยชุดเมื่อกี้ แต่ดีนะที่ว่าระเบิดน้ำลึกของ จี เค มันมัน cooldown อยู่ โอเคยิงปิงติดสองแถบก็ ไม่น่าจะได้ up skill เพิ่ม damage มาหรอก โอเคโดนไปสี่ลูกหมื่นเก้าครับติดน้ำท่วมก็น่าจะตุยนะ อย่างนี้ เออเรือน้ำเวลามันอยู่ใต้น้ำกันนี่มันระยะประชิดอย่างนี้นี่คือมันสู้กันยากมากเลยเว้ย โอเคแล้วเสร็จไอ้โฮตากะไปครับไม่ใช่มอนทาน่าฮะคนภาคดูผิดนะครับผม เนี่ยได้แต่ยืนมองกันโอ้โหระยะประชิดทำอะไรไม่ได้ยิงปิงใส่กันเล่นเฉยๆอ่ะ โอเคเต้มันโผล่ขึ้นมา ชาร์จแบตเหรอ เอาปืนยิงมาเลยไหมรอมันโผล่ขึ้นมาก็ได้เออแล้วก็รอใช้ปืนยิง ลืมบอกไปว่าเรือดำน้ำลำนี้คือมีปืนด้วยนะ เอามันติดน้ำมันรั่วแล้วเอาไง <laughs> ตามไหม เป็นพี่พี่ก็ตามนะ ตามไปเรื่อยแหละ เพราะว่าเพื่อนเราก็อยู่ใกล้อยู่แล้ว โอเคสวยครับ ส่วนฝั่งทางนู้นลาย A กับ B นะโห B B นี่คือปล่อยหลุดมากเลยเว้ย โยยางไม่รู้หาเจอหรือเปล่าแล้วโอ้เป็นรันย่าไปเรียบร้อยแล้วครับเสร็จอาฟูมะไป เออทำดีครับทำดีอันนี้ชมอันนี้ชมเลยทำดีตามไป เพราะว่าถ้าแกไม่ตามก็ไม่น่ามีใครหาได้เว้ย มีลูอิดมาช่วยด้วยนะ ไม่ถือว่าสามัคคีกัน แต่ว่าฝั่งทางนู้นอาการหนักแล้วเสียประจันบานเสียลาดตระเวน ไปสองลำแถม ถูกยึดจุดอีก ซีวีเขาก็ตอมเจเกอร์ยับครับแบบไม่ปล่อยเลยอ่ะ อ่ะรอครับฝั่งโน้นก็พิมพ์โอเค รอขึ้นมาแล้วกัน <laughs> มีตัวไปโดปริศนามาฮะโอ้โหตะทูนี่ก็ โดดเดียวตายไหมเนี่ย น่าจะเป็นตอของเจเกอร์แหละโอ้ไม่น่าไม่น่าดอกเดียวครับ ตอเบาๆส่วนฝั่งนู้นเรืออูหนึ่งเก้าศูนย์ก็ไปสวรรค์เรียบร้อยแล้วอ่านี่เจอเรียบร้อยโอ้เลือดเหลือเลือดไม่เยอะแบตเตอรี่ก็หมดแล้วด้วยครับ น้องชายผมชักปืนขึ้นมาแล้วก็กระหน่ำไปเข้าห้าร้อย <laughs> โอ้โหเรียบร้อย ทำไมปืนมันเบาจังวะ โคตรเบาหวิวเลยอ่ะ เอามีการยิงเช็คว่าเจเกอร์อยู่ไหนน่าจะอยู่ หลังเขาแหละถ้ายิงเช็คขนาดนี้มันไม่เจอเนี่ย หรือไม่ก็ระยะมันใกล้ เขาอยู่ไกลมากอะเพราะว่าระยะลำนี้ปืนก็โหไม่ได้ไกลเลยครับ ฟันๆนะนะมันของน้องชายผมมาแหละ ส่วนโชคาคุนี่ก็โฟยละ ต้องหาเพื่อนไปช่วยครับ แต่เรือพิฆาตเขาก็กล้าบุกไปเขาแค่ปีเสือเขาก็กล้าบุกไปเอาโอ้โหไม่ไม่ได้กลัวเลยเหรอ เป็นผมผมก็ไม่กล้าไปนะ อ๋อมีตอเจเกอร์มา ดูจากการปล่อยแล้วก็ เออแถวๆนั่นแหละครับ ประมาณ เอช ไอ เจ็ดแปดแหละประมาณนั่นแหละ เอาเดี๋ยวโอ้โหแล้วโชคาคุจมด้วย เออย่อยอย่างกับเพราะมือมันทำแมวอะไรทำไมมันปล่อยให้โชคาคุจมได้วะเนี่ย เหลือจะเชื่อครับ เริ่มเลยคิดว่าเออ สลับปืนนั้นมันน่าจะยิงโชคาคุยากอยู่นะถ้าทำมุมอย่างเงี้ยที่ไหนได้ <laughs> ตายเฉย และไอเต้วิ่งมาอย่างนี้นี่ก็เจออันฮานะโอ้ขนม ขนมเลย แล้วต่อไปก็เจอพวกอิซุโมะเจอโฟยุสอีกอะ เจเกอร์นี่คือยังยังหาไม่เจอเลยครับไม่รู้อยู่ไหน โฮตากะก็ ไม่ขึ้นละเอาไม่ไหว เจอสองลำครับ เอาจริงตามตามขึ้นมาก็ได้นะ กับตามดูอิดมาอะไรเงี้ย เอาแล้วถูก spot แล้ว คนที่ spot ได้ก็ไม่น่าใช่ใครแล้วครับผมเป็นเจเกอร์เนี่ยแหละ น้องชายผมฝากต่อไปก็ยังไม่ได้ยิงปงยิงปิงโฟน่าอะไรเลยนะ เอาจัดไปครับผม ส่วนฝั่งนู้นโอ้โหเจเกอร์สู้ชีวิตมากนอกจากจะพยายาม cap A แล้วยังไปจม แอล ยี่สิบ กับคิปเบอร์ได้ด้วย <laughs> เลยแต่ว่าเอาเรื่องโคตรๆเลยอะ คนเดียวฉายเดียวไม่มีใครช่วยมาเลยนะ โอเคแล้วตอร์ปิโดชุดนี้อ่าโดนอยู่หนึ่งสองสามโอ้ยเกือบฟรีครับอ่าได้มาฟรีลูกอยู่นะ damage เด้งเอาเรื่องเลย เอาโอ้เจเกอร์สุดท้ายก็ไม่รอดว่ะ ไปตายต่อคิวเบอร์เฉยโอเคอะถือว่าเต็มที่ละ โอเคหันกลับหลังมาฝ่าตอร์ปิโดไปอีกลูกหนึ่งอันนี้น่าจะจมเลยนะเพราะดูจาก damage ตอร์ปิโดแล้ว และอันฮาวก็เกาะกันโตก็ไม่ได้ค่อยแบบ กันอะไรได้เท่าไหร่หรอกครับ เนี่ยขอหนึ่งคิวให้น้องชายผมเถอะไม่น่ามีใครล่าได้ละ โอเคโอเป็นพี่นี่พี่ลาดยับพี่บอกเลย <laughs> แล้วกูเป็นโฮตากานะ พี่ยิงไปแล้วแหละจังหวะเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้วิ่งมาเจออิฟูโมะซึ่ง สบายเลย อิฟูโมะมันหนีเรือดำน้ำมาจนถึงนี่เลยเหรอ เริ่มแรกมันเกิดอยู่ เอ นะ เอาไปไปไปเอามัน ส่วนคนที่น่าสงสารที่สุดก็น่าจะเป็นโฟยุสเนี่ยแหละครับ สกอร์ตอนนี้ก็ จะว่าสูสีมันก็สูสีนะแต่ว่าถูกเขา cap ไปสองจุดอีกอย่างหนึ่งเขายังมีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ด้วย แต่ว่าพวกเรือใช้งานเด็ดๆอย่างประจันบาน อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่มีฟู่เท่าไหร่ละ มีอิฟูโมะก็อยู่ไกลครับ ส่วนเจเกอร์ก็อยู่บีนะโอ้โหหวาน อันนี้คือสวรรค์ของเรือดำน้ำเลยนะ ก็ถ้าอยู่หนึ่งหนึ่งกับเรือบีบีอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรสุขใจเท่าขนาดนี้ละ ส่วนฝั่งทางโน้นอาฟูมะโอ้โหจมโบกานอไปได้ครับ ไม่รู้ว่าพี่แกเหลือเลือดเท่าไหร่นะ โอเคน้องผมมันชักตอขึ้นมาฮะเอาไง ปล่อยเผื่อหรือจะเอายังไงเพื่อน <laughs> ไปปล่อยไปเลย นี่เดี๋ยวเขาก็เลี้ยวแล้ว มีการกดใช้แบตเตอรี่เข้ามาอีกโอ้โหกลัวแบตหมดขนาดนั้นเลย <laughs> แบตยังเหลือตั้งสามนาที เอาไปจัดไป มันจะสาดกี่โมงวะเนี่ย คือไม่ใช่ว่าตอร์ปิโดเรือน้ำยิ่งเข้าใกล้มันยิ่งเบาไม่ใช่เหรอวะ โอเคฝาชุดนี้ไปครับอ๋อเป็นตอร์ปิโดแบบไม่ปิงด้วยนะ อ้าวแล้วถูกสปอต ไก่ตื่นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อ๋อโอ้โหน่าจะไก่ตื่น เออแล้วเป็นตอร์ปิโดแบบที่ปิงไม่ได้ด้วยนะ อ่าโดนอยู่โดนอยู่โดนประมาณสองลูกไง ถึงไหมเนี่ย โอ้นึกว่าลูกเดียว <laughs> โอเคโดนไปสองลูกอะโอ้ทำเครื่องหมดสภาพด้วยนะ ตอนนี้เอาตอร์ปิโดแบบปิงมา โอเคจัดไปครับ ผมไม่รู้ว่าระยะของตอร์ปิโดเนี่ยถ้ามัน ไม่รู้ว่ามันไกลไกลมากสุดเนี่ยมันยิ่งแรงหรือเปล่านะ แต่ที่แน่คือยิ่งเข้าใกล้มันก็ยิ่งเบาเปล่าวะ โอเคยิงปิงไปเขาไม่มีดับด้วยนะชุดนี้ถ้าโชคดีติดน้ำท่วมก็สบายครับ อืมนั่นแหละ <laughs> แค่เรามันก็เป็นแบบนี้แหละนะ ต้องทำใจ นอกจากกระสุนจะยิงไม่ค่อยติดไฟแล้วเรือดำน้ำก็ยิงตอร์ปิโดไม่ค่อยติดน้ำท่วมด้วย เนี่ยโอ้โหถูกสปอร์ตเจเกอร์มาล่าครับ แม่ อ้าวฟัวแล้วเอาต้องดำไป ดำไปก่อนไม่มีใครช่วยแกได้ด้วยนะตอนนี้ เริ่มเหมือนสกอร์น่าจะบั๊กว่ะฝั่งเขามันนำแปดร้อยเฉยเลย โอเคโอ้ยโดนเต็มๆครับโดนไปสี่ลูกนะแล้วก็ได้เหรียญลำกล้องใหญ่มาด้วยติดน้ำท่วมอีกหนึ่งแต่ว่าอีกไม่กี่เท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะมีดับด้วย อ่าเอาถูกสปอร์ตถูกสปอร์ตต้องดำดำยาวครับ เนี่ยแทนที่แบตเตอรี่จะ กดใช้ตอนจำเป็นอะไรเงี้ยไปกดใช้ตอนที่มันไม่จำเป็น <laughs> ตอนนี้เหลือหนึ่งนาที กว่าเกือบสองนาทีเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย แล้วเหมือนฟีวีเขาบินกดดันด้วยนะเออ ไปหนึ่งนาทีถ้า ถ้าหลบได้ก็รอดแล้วนะหลบไม่ได้ก็ตายครับ เนี่ยพยายามสาดหา หายากนะเจเกอร์เวลาหาเรือดำน้ำนี่หายาก บางทีผมก็ต้องใช้ใช้เฟ้นเอาอะ บางทีก็อาจจะจอดอยู่ตรงกลางหรือไม่บางทีก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยมันมันต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแหละ โอกาสก็นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดำไปเรื่อย เดี๋ยวหนึ่งนาทียี่สิบ แบตสำรองก็ไม่มีครับ ส่วนฝั่งทางโน้นเพื่อนก็โอ้ไปแคปกันกระหน่ำซัมเมอร์เซลแล้วแล้วโฟยุก็น่าจะสู้โฮตากะไม่ได้นะ ปืนรองโฮตากะนี่ก็โอ้ไม่ได้แย่ด้วยครับ แถมมีดูองดูอิดคอยช่วยซับอีก ตอนนี้ damage ก็สองแสนละ ถือว่าดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมันทำมาแล้วเนี่ย ฟาซิวาลอยู่ทางโน้นอ้าวอิซุโมะอยู่นี่ครับ ไอเต้ก็โผล่ขึ้นมา ชำเลืองมองสักหน่อยเจเกอร์ไปไหนแล้ว <laughs> เออเจเกอร์ไม่รู้ไปไหนละ แต่หายไปจากสารระบบเลยตอนเนี้ย ผมคิดว่าเขาน่าจะไป ไปดีแล้วมั้งเอ้ยไปฟรีแล้วอะ แบบยาวไปเลย โอเคฝั่งนู้นก็พิมพ์ จี จี ดับเบิลยู พี ละ โฟยุจมเรียบร้อยไอเต้ก็สาดจนไปโดนชุดสุดท้ายไปครับ ยิงปิงโฟน่าไปด้วย ก็ถ้าโดนเต็มๆเนี่ยก็โอ้โหไม่ไม่น่ารอดนะสำหรับอิซุโมะลำนี้ เพราะคือแต่ละลูก Archerfish มันแรงมากด้วย นี่เนี่ยโอ้โหหมื่นเก้าหมื่นหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งคิวครับผม หันมาส่องเจเกอร์เจเกอร์หายไปเลยเว้ย ส่วนพาเปวาลเพื่อนน่าจะ อันนี้ไม่น่าทันละ เออ เองน่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วล่ะเต้พี่คิดว่านะ ถูกต่อไหมนะ โหไม่ถูกด้วยครับ เอาเรียบร้อย เอาถูกอยู่ โอเค เป็นอันจบเกมเดี๋ยวไง ตัดไปหน้าสกอร์แล้วกันนะครับผมทุกคน ไป เอาละครับในเกมนี้เนี่ยไอเต้ก็ได้รับชัยชนะมานะครับผมได้เงินมาใช้ หกแสนสี่ ประสบการณ์ แปดพัน อิสระ เก้าร้อยแปดสิบ ได้เหรียญ E มาด้วยนะ แล้วก็มีเหรียญลำกล้องใหญ่มาทำความเสียหายไปทั้งหมด สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เอ่อยิงปืนไปสองนะตอร์ปิโดสามสิบสี่ลูกนะ ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็หมดสภาพหนึ่งจมเรือไปสองเกิดน้ำท่วมห้าพบข้าศึกสามแล้วก็ยิงบิงบียี่สิบสาม ส่วนคะแนนเบ็ดก็ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม เฮ้ยโฮตากะเล่นดีเฉย <laughs> เห็นวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย รายละเอียดก็จะเป็นตอร์ปิโดล้วนๆเลยนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหกสิบเอ็ด แล้วก็มีน้ำท่วมอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง ส่วนเงินนี่ก็เป็นบัญชีพิเศษนะครับ หักค่าซ่อมไป เก้าหมื่นห้าพัน นะเหลือเงินมาใช้อยู่ ห้าแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เรียกได้ว่าเก็บเงินดีอยู่นะสำหรับลำนี้เนี่ย อ่ะสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีเพย์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ